ต้องยอมรับจริงๆว่าเราส่วนใหญ่เนี่ยมักจะตัดสินใจผิดพลาดเนาะในหลายๆด้านของชีวิต เหตุผลครับมันง่ายมาก จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะมองว่าตัวเราเป็นคนที่สามารถตัดสินใจโดยมีหลักการชัดเจน มีเหตุมีผล แต่ว่าจริงๆแล้วครับ เราส่วนใหญ่มักจะตัดสินใจด้วยการใช้อารมณ์นำหน้า แล้วเราค่อยนำเรื่องของเหตุผลเนี่ยมาแบ็กอารมณ์ตรงนั้น ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับ มันไม่แปลกเลย หรือเราอาจจะตัดสินใจเป็นเพราะว่าความกลัว ความรู้สึกแย่กับตัวเอง หรืออาจจะเป็นเพราะว่าถ้าเราตัดสินใจอีกแบบนึง เราอาจจะรู้สึกแย่กับตัวเองมากกว่า เราเลยเลือกที่จะตัดสินใจในบางสิ่งที่เรารู้ว่าผิดนะ แต่ก็เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกแย่หรือว่ารู้สึกอับอาย แล้วก็หลายๆครั้งครับ เราก็มักจะเลือกเส้นทางที่มันง่ายเนาะ อยากจะประสบความสำเร็จไว เลือกเส้นทางที่อาจจะเสี่ยงหน่อย แล้วรู้ว่าเฮ้ยถ้ามัน work มันต้องสำเร็จแน่ๆ แต่ในใจก็รู้ลึกๆครับว่าไอ้ความสำเร็จรวดเร็วมันไม่ได้มีมาบ่อยๆ หรือมันน้อยมากที่คนส่วนใหญ่น่าจะมี นั่นคือเหตุผลที่ทำไมเราถึงพลาดในเรื่องของการลงทุนในลูกโซ่หรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นเพราะว่าเราถูกชักจูงไปกับการตัดสินใจที่มันหลอกล่อเราได้อย่างชัดเจน แล้วเราก็พลาดกับมัน ซึ่งผมเป็นคนหนึ่งนะ ผมก็พลาดเหมือนกัน ผมก็โดนเรื่องของลูกโซ่อะไรอย่างเงี้ย หลอกเงินไปเยอะเหมือนกัน ผมก็ตัดสินใจพลาดในหลายครั้งของชีวิต แต่ทีนี้ครับ ผมก็ได้รับบทเรียนกลับมา มันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน แต่แน่นอนถ้าเป็นไปได้หลังจากนี้ ผมก็อยากจะมีเรียกว่า framework หรือว่ารูปแบบทางความคิดบางอย่างที่จะช่วยให้ผมตัดสินใจหลายๆอย่างในชีวิตให้มันดีขึ้นได้ ซึ่งคำตอบครับ เดี๋ยวผมจะให้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปเลย มันคือ concept หนึ่งที่มาจากหนังสือเล่มนี้ครับ อีกแล้วนะฮะ The Diary of a ซี อี โอ concept ที่เรียกว่า Negative Manifestation หลักการของมันคืออะไร หลักการของมันครับ คือให้เรานึกถึง worst case scenario หรือนึกถึงสาเหตุครับ ที่ทำให้โปรเจกต์ของเราที่เราต้องการจะตัดสินใจหรือบางอย่าง หรือเส้นทางที่เราต้องการจะเดินไปเนี่ย มันล้มเหลว ให้นึกถึงในอนาคตเลยว่า เฮ้ย ถ้าเราลองนึกย้อนกลับมา ลองจินตนาการว่าตัวเองอยู่ในอนาคต แล้วมองย้อนกลับมา แล้วมองว่าไอ้โปรเจกต์เนี้ยมันล้มเหลว ไอ้เส้นทางที่เราเลือกเนี้ยมันล้มเหลว มันล้มเหลว เพราะอะไร และให้ลองนึกย้อนกลับมาดู แล้วทีเนี้ยเราจะสามารถคิดในมุมมองใหม่ได้ แล้วหาคำตอบออกมาครับ แล้วค่อยมาหาแผนรับมือ เพื่อลดโอกาสความล้มเหลวตรงนั้นลง อ่ะ นี่ก็คือคำตอบเลยครับ ว่าเราจะสามารถตัดสินใจหลายๆอย่างในชีวิตให้ดีขึ้นได้ยังไง แต่ทีนี้สำหรับใครที่ต้องการคำอธิบายหรือว่าการลงรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถดูคลิปนี้ต่อได้เลยนะครับ แต่ที่ผมให้คำตอบตั้งแต่แรกเนี่ย เพราะว่าคลิปนี้มันจะมีรายละเอียดเยอะนิดนึง มันจะมีความเป็นเนิร์ดๆหน่อยที่ผมไปอ่านมา แล้วผมก็อยากจะมาแชร์แบบลง detail ไว้ให้ แต่สำหรับใครที่อยากได้เพียงแค่คำตอบเนาะ ว่าเราจะสามารถตัดสินใจหลายๆอย่างในชีวิตให้ดีขึ้นได้ยังไง หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจสิ่งยากๆในชีวิต นี่คำตอบให้แล้วนะครับ ก็คือการนึกย้อนไปตอนที่มันล้มเหลว และให้คิดกลับมาว่า เออ ถ้ามันล้มเหลว ล้มเหลวเพราะอะไร และหาทางหรือว่าหาแผนรับมือกับความล้มเหลว หรือว่าปัจจัยล้มเหลวตรงนั้นครับ มาสำหรับคนที่อยากจะรู้ detail นะครับว่าทำไมเทคนิคนี้มันถึง work แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่อยากใช้มันกัน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่การตั้งคำถามก่อนเลย แล้วปกติแล้วเนี่ยเราส่วนใหญ่ก็ต่างรู้ดีใช่ไหมครับว่าเรื่องของการตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมไอ้โปรเจกต์เนี้ยมันถึงล้มเหลว มันดูเป็นสิ่งที่ดูไม่ค่อยแบบชินหูใช่ปะเราไม่ค่อยได้ยินใครคิดแบบนี้กัน คนส่วนใหญ่จะมักจะมองว่าทำไมโปรเจกต์นี้ถึงจะสำเร็จ เฮ้ยมันต้องสำเร็จแน่เลย แต่ไม่เคยมีใครคิดเลยว่าทำไมมันถึงล้มเหลวล่ะ เพราะมันยากไงครับ มันขัดกับธรรมชาติของมนุษย์เรา มนุษย์เราครับถูกออกแบบมาไม่ให้คิดถึงเรื่องแย่ๆในชีวิตอะเรามักจะคิดถึงแต่สิ่งที่มันดีๆเสมอว่าเฮ้ยวันนั้นเราต้องมีสิ่งนี้วันนั้นเราต้องมีสิ่งนู้นอะไรอย่างเงี้ย แต่เรากลับไม่มีแผนรับมือกับมันเลย แล้วเราก็ไม่ได้คิดถึงแผนสองด้วยในหลายๆครั้งอ่ะถ้าเกิดยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้น เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก็ได้เรียบง่ายมาก เราทุกคนรู้ดีว่าเรื่องของสุขภาพนั้นสำคัญ ถ้าเกิดสุขภาพเราเสียไปแล้วเฮ้ยมันลำบากนะ เราเห็นคนที่มีอายุเยอะกว่าเราเขาลำบากเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆ แต่ถามว่าทุกวันนี้เราได้ดูแลสุขภาพเท่าที่เราควรดูไหม ก็ไม่ใช่ถูกปะเราก็มองว่าปัญหามันยังไม่เกิดจะแคร์มันทำไม หรือรถของเราเฮ้ยเห็นแล้วว่ามันมีรอยบุบเฮ้ยเห็นแล้วมันมีเสียงแปลกๆเราซ่อมมันก่อนไหมก่อนที่มันจะพัง เรารู้แน่ว่าวันหนึ่งมันจะพัง แต่เราก็จะไม่ซ่อมจนกว่าที่มันจะเกิดปัญหาที่มันใหญ่จริงๆ นี่แหละครับก็คือตัวอย่างที่ดีมากๆว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เราจริงๆที่เราจะไม่ค่อยเรียกว่าอะไรหลีกหนีปัญหาก่อนที่มันจะใหญ่ขึ้นอ่ะเราเห็นแล้วว่าบางทีมันมีแบบสัญญาณมาแล้วแต่เราก็มักจะปล่อยมันอยู่ดีเราก็มองว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกมันยังไม่ใหญ่เรามักจะไปแก้ตอนที่มันใหญ่แล้วซึ่งนี่แหละครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เรานั้นเนี่ยมักจะหาทางแก้ไขหรือว่าตัดสินใจที่จะพยายามแก้ไขบางอย่างในวันที่มันสายเกินแก้ แต่ตรงนี้ครับเราก็สามารถมาปรับเปลี่ยนมันได้ด้วยการฝึกฝนครับฝึกฝนที่จะคิดในสิ่งที่แบบมัน uncomfortable อะฝึกฝนที่จะคิดในเรื่องที่แบบมันทำให้เราไม่สบายใจ ซึ่งตรงนี้ครับผมอยากจะพาทุกคนมาดูที่ประเด็นแรกกันก่อนคือบางคนครับอาจจะมองว่าเฮ้ยความล้มเหลวมันก็ไม่ได้แย่ถูกป่ะเพราะว่าผมก็พูดบ่อยว่าถ้าเราล้มเหลวบ่อยเท่ากับเราเรียนรู้ได้บ่อยเราเรียนรู้ได้บ่อยเท่ากับเรามีประสบการณ์เยอะเรามีประสบการณ์เยอะมันก็เป็นประโยชน์กับชีวิตใช่ไหม อันนี้ผมยอมรับครับว่าถูกต้อง แต่ผมอยากจะพาทุกคนไปเข้าใจก่อนว่าเรื่องของการตัดสินใจมันมีอยู่สองแบบในชีวิตแบบแรกครับการตัดสินใจแบบที่หนึ่งมันคือการตัดสินใจที่ถ้าเราตัดสินใจไปแล้ว ผลลัพธ์นะครับหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆมันไม่สามารถหวนคืนกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้และการตัดสินใจแบบที่สองครับเรียกว่า type two decision มันคือการตัดสินใจที่ถ้าเราตัดสินใจไปแล้วสุดท้ายครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้มันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด ซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดมันเป็น type two decision เรื่องของการตัดสินใจบางอย่างในชีวิตที่ถึงแม้ว่าเราทำพลาดเราก็ได้บทเรียนแล้วมันก็ไม่ได้เสียหายเกินแก้เนี่ยอันนี้ผมแนะนำครับว่าผิดพลาดตรงนั้นเยอะๆเรียนรู้จากมันเยอะๆแต่ถ้าหากมันเป็นการตัดสินใจแบบข้อที่หนึ่งครับ type one decision เมื่อนั้นมันเป็นเรื่องที่อาจจะสำคัญขึ้นมาหน่อยที่เราจะต้องคิดดีๆ เพราะมันอาจจะมีผลต่อสภาพการเงินสุขภาพความสัมพันธ์ในชีวิตของคุณได้เลยนะครับ ซึ่งนี่แหละคือที่มาของหลักการนี้ว่าหลักการนี้อยากจะเอามาช่วยในเรื่องของ type วัน decision หรือว่าการตัดสินใจเรื่องราวที่มันสำคัญและมันมีอิทธิพลต่อเอ่อสภาพการใช้ชีวิตของคุณจริงๆ ซึ่งแนวคิดนี้ครับมันจะมีรูปแบบการคิดเป็น framework ของมันอยู่ แล้วมันก็มีชื่อเรียกของมันด้วยคำว่า negative manifestation เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทางผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับเขาอยากจะเรียกมัน แต่ว่าถ้าเกิดเป็น concept รูปแบบ original การคิดนี้เนี่ยมันมีตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วครับ ซึ่งมันเป็น concept ที่เรียกว่า The Pre-Mortem Method ครับ ซึ่งมันเป็นเรียกว่า decision making framework หรือว่ารูปแบบแนวคิดการตัดสินใจที่ถูกคิดค้นนะครับ โดยนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ชื่อว่า Gary Klein นะครับ โดยหลักการนี้เขาบอกไว้ว่าเพียงแค่เราคิดว่าอะไรที่มันจะผิดพลาดแล้วมันอาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ย แนวคิดแค่นั้นมันไม่เพียงพอครับ แต่เขาบอกว่าอยากให้เราเนี่ยนึกถึงอนาคตเลยอ่ะถ้าแบบโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งคุณตั้งใจว่าจะแบบเอ่อ launch มันหรือว่าแบบเปิดมันหรือบางอีเวนต์เนี่ยขึ้นในอีก หก เดือน ให้นึกในเดือนที่ เจ็ด เลย ให้นึกย้อนหลังมา คุณเห็นแล้วว่าอีเวนท์ที่คุณตั้งใจว่าจะจัดวางแผนกันตั้ง หก เดือนเนี่ยมันล้มเหลวมันขาดทุน แล้วให้ลองนึกกับทีมดู ให้ลองนึกกันเองดูว่า เฮ้ย มีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้โปรเจกต์เนี้ยล้มเหลว ซึ่งถ้าเกิดเราตั้งใจจินตนาการดีๆ ผมเชื่อว่าคุณจะมีรูปแบบความคิดบางอย่างที่มันคิดนอกกรอบมากกว่าตอนแรกที่คุณแค่มองว่าทำไมโปรเจกต์นี้มันถึงสำเร็จ เพราะเวลาบางอย่างอะไรที่มันล้มเหลวแล้วเนี่ย พอคุณมองย้อนกลับไปอ่ะ มันชัดเจนมากว่าทำไมมันถึงล้มเหลว ถูกต้องไหมครับ หลายๆอย่างในชีวิตคุณที่มันผ่านเข้ามา บาง เอ่อ ถ้าเกิดคุณโดนเพื่อนทิ้ง คุณโดนปฏิเสธงาน คุณโดนอะไรต่างๆเนี่ย เวลาคุณนึกย้อนกลับไปอ่ะ คุณเห็นชัดมากเลยว่าทำไมคุณถึงพลาด นี่แหละครับคือที่มาของหลักคิดนี้ เขาอยากให้เรามีมุมมองความคิดแบบนั้นอะตั้งแต่ก่อนที่ความผิดพลาดมันจะเกิดขึ้น แล้วเมื่อนั้นเราจะสามารถรู้เลยว่า เฮ้ย จริงๆมันก็มีปัจจัยหลายด้านนะ ที่เราอาจจะไม่เคยคิดถึงมันมาก่อน แล้วเราก็สามารถมีเวลามากพอเพื่อเตรียมแผนรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เห็นไหมครับว่าเนี่ยรูปแบบแนวคิดเนี้ยมันมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดนะ มันทำให้เราสามารถจินตนาการได้รอบด้านเลย และคิดได้รอบคอบมากขึ้น แต่แน่นอนครับ ถ้าย้อนกลับไปเอ่อสิ่งที่ผมได้พูดก่อนหน้านี้ ว่ามันเป็นสิ่งที่เรียบง่ายนะ แต่คนส่วนใหญ่มักจะไม่ชอบคิดในมุมมองนี้ เพราะแน่นอนมันขัดแย้งกับความเป็นธรรมชาติของมนุษย์เราครับ เราไม่อยากคิดอะเราไม่อยากคิดว่าไอเดียเรามันล้มเหลว เราไม่อยากคิดว่าไอสิ่งที่เราทำมันจะออกมาแย่ เพราะมันเรียกว่าอะไร มันมันมันขัดกับอีโก้เราด้วยเนาะ มันทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเอง มันทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ แล้วถ้าเราขาดความมั่นใจอะ โอ้โห เราก็อาจจะเริ่มกลัวแล้ว เราเริ่มจะสั่นคลอนแล้ว ยิ่งถ้าเราเป็นหัวหน้าทีม เราสั่นคลอนในไอเดียเนี่ย โอ้โห อันนี้ลำบากนะ ไปต่อยากนะ ถ้าเราขาดความมั่นใจในตัวเอง แต่ครับ ตรงนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถแก้ได้ มันอาจจะฟังดูแปลกนะ เอ่อ ตอนแรกที่แบบผมเอาไปพูดกับเพื่อนในทีมเขาก็แบบ มันก็ฟังดูแปลกนะ อยู่ดีๆมาตั้งคำถามว่าทำไมโปรเจกต์นี้ถึงจะล้มเหลว แต่ครับ พอเขาเริ่มเข้าใจ พอเขาเริ่มพูดคุยกันมากขึ้น เขาก็แบบ เออ มันก็ make sense ดีแล้วที่ได้พูดคุยกัน ทำให้เห็นปัจจัยหลายอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ถ้าเกิดผมจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการงานให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นแล้วกัน สมมติว่าวันนี้ครับ คุณเพิ่งตัดสินใจลาออกจากบริษัทที่คุณกำลังทำงานอยู่ เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกไม่ชอบ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ตอนนี้มันไม่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณแล้ว แล้วคุณก็กำลังจะออกไปบนเส้นทางใหม่ที่คุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะไปอยู่บน เอ่อ สายงานแบบไหน ถ้าเกิดเรานำหลักการเรื่องของ The Pre-Mortem Method นะครับ มาปรับใช้เนี่ย ให้เราจินตนาการถึงอนาคตในอีก ห้า ปีข้างหน้า หรือว่าถ้าเกิดมันไกลเกินก็อาจจะจินตนาการถึงอีก หนึ่ง ปีข้างหน้าก็ได้ และให้จินตนาการว่าเนี่ยจากวันนี้จนถึงปีหน้า เฮ้ย ในวันไอ้หนึ่งปีข้างหน้านั้นเนี่ย คุณไม่มีงานทำเลย คุณไปทำงานที่ไหนก็โดนปฏิเสธหมดเลย คุณรู้สึกแย่กับตัวเองมาก คราวนี้ลองคิดดูว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่สามารถทำให้คุณตกงานขนาดนั้น และรู้สึกแย่กับตัวเองได้ขนาดนั้น ใช่เพราะว่าคุณไม่สู้งานหรือเปล่า ใช่เพราะว่างานที่คุณจะทำอยู่เนี่ยมันขาด work life balance ไหม ใช่ว่าไอ้งานที่คุณทำมันขาดโอกาสไหม หัวหน้าที่คุณทำงานด้วยเขาไม่ได้มอบโอกาสให้กับคุณมากเท่าที่คุณต้องการหรือเปล่า นี่แหละมันเป็นหลักคิดที่ทำให้เราคิด reverse engineer คิดย้อนกลับมาเนาะว่างานแบบไหนที่จะเหมาะสมกับเรามากที่สุด ถ้าเกิดเราต้องการที่จะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนแล้วเราไปไม่ถึงจุดนั้น คิดกลับมาสิว่าเฮ้ยถ้าเราขาดสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราขาดโอกาสขาดวินัยขาดหัวหน้าที่ดีหรือว่าขาดอะไร พอจะเห็นภาพมากขึ้นใช่ไหมครับแต่ทีนี้ผมเข้าใจนะว่ามันเป็นคำถามที่ชวนอึดอัดมากอะตัวผมเองแบบผมลองตั้งกับตัวเองดูผมยังรู้สึกอึดอัดเลยนะถ้าเกิดคิดอีกแนวนึงนะที่ผมเพิ่งคุยกับเพื่อนเมื่อวานเลยเพื่อนบอกว่าเพื่อนเขาต้องการทำงานที่นึงแล้วเขาก็ได้รับ offer แล้วนะแต่ว่าต้องรอผ่านโปรอีกแล้วเขาจะไปเช่าคอนโดอ่ะมีงานที่นึงจะไปเช่าคอนโดใกล้ๆแต่สมมติสมมติคิดแบบ The Pre-Mortem Method คิดในมุมมองของ worst case scenario ทำงานไปสองเดือนไม่ผ่านโปรล่ะอ่ะแล้วค่าเช่าทำยังไงถ้าทำสัญญาแล้วหนึ่งปีเออผมก็แบบคุยกับเพื่อนเฮ้ยมันมันมันแย่นะมันคือตอนเนี้ยถ้าถ้าเกิดเราคิดว่าเราได้งานแน่ๆนั่นคือคิดเข้าข้างตัวเองสุดๆเลยนะมันไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าสมมติเราไม่ได้งานล่ะสมมติเราผ่านไม่ผ่านโปรแล้วค่าเช่าหลังจากนั้นอีกสิบเดือนล่ะหรืออีกเก้าเดือนถ้าเกิดเอ่อโปรสามเดือนเนาะเออผมก็เลยบอกเพื่อนว่าเฮ้ยถ้าเกิดคิดในมุมมองนี้เราก็ควรจะเตรียมหางานที่สองรอตั้งแต่วันนี้เลยนะไปสัมภาษณ์รอเลยในช่วงสองเดือนนั้นอะไปหางานมา backup รอถ้าหากเราไม่ผ่านอย่างนั้นเรามีงานที่สองเพื่อ cover ค่าเช่าคอนโดหลังจากนั้นเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นหลักคิดนึงที่ทำให้เราสามารถมีแผนรับมือกับทุกปัญหาที่อาจจะเป็นความเครียดในอนาคตของเราได้ หรือถ้าเกิดเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แล้วกันอะอันนี้ผมอาจจะไม่ได้เก่งมากนะเรื่องความสัมพันธ์แต่ว่าหนังสือนี้เขาก็มีบอกอยู่ว่าถ้าหากเราอยากจะใช้หลักคิดนี้ไปปรับใช้กับเรื่องของความสัมพันธ์แล้วกันคนที่เราอยากจะอยู่ด้วยนานที่สุด ให้เรานึกถึงในวันที่เราเลิกกับแฟนดูครับถ้าทุกวันนี้คุณมีคู่เนาะให้เรานึกว่าเอ้ยในวันที่คุณเลิกกับแฟนเนี่ยให้คิดว่าเลิกกันแล้วอะเลิกกันเพราะอะไรสาเหตุปัญหาคืออะไรกันแน่และให้คิดย้อนกลับมาเหมือนเดิมและพยายามแก้ไขจุดนั้นจริงๆเพราะถ้าหากเราไม่แก้ วันที่เราเลิกอะมันมาแน่ <laughs> ก็ประมาณนั้นครับเกี่ยวกับหลักคิดว่าเราจะสามารถนำหลักการ The Pre-Mortem มาใช้ได้ยังไงบ้าง ซึ่งมาจนถึงตรงนี้ครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพมากขึ้นแล้วว่า concept นี้จะสามารถช่วยเราเนี่ยตัดสินใจเรื่องยากๆในชีวิตให้มันง่ายขึ้นได้ยังไงหรือว่าเราจะเตรียมแผนรับมือให้พร้อมกับปัญหาที่จะเข้ามาได้ยังไง แต่ว่าครับผมก็อยากจะพูดเสริมตอนท้ายแล้วกันเผื่อใครฟังมาถึงตรงนี้เนาะว่าผมรู้ครับว่าพอคุณนำหลักการนี้มาคิดนำมาแบบเออเฮ้ยมัน work จริงเราอาจจะนำไปใช้แค่ครั้งสองครั้ง แต่หลังจากนั้นผมเชื่อเลยว่ามันเป็นหลักคิดที่ยากมากเลยนะที่ใครสักคนหนึ่งจะเอาไปใช้มันตลอดอะ เหตุผลครับจริงๆผมมีเสริมอยู่อันนี้เผื่อว่าเราจะนำไปคิดกันต่อเนาะผมจะนำมาทั้งหมดห้าเหตุผลด้วยกันครับที่ว่าทำไมหลักการนี้มันถึงจะไม่สามารถนำไปปรับใช้ได้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งห้าเหตุผลนี้ครับมันคือห้าอคติทางความคิดของคนเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูทั้งห้าเหตุผลนี้กันเลยอ่ะเริ่มกันที่ข้อแรกกันก่อนเลยครับอคติทางความคิดอย่างแรกนะครับมันคือเรื่องของ optimism bias หรือก็คือหลักความคิดที่ว่าเฮ้ยทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องดีสิเรามองทุกอย่างในด้านบวกเสมอว่าเฮ้ยโลกเราแบบลาเวนเดอร์เลยว่าแบบเฮ้ยถ้าเดินมาเส้นทางนี้เฮ้ยยังไงมันต้อง work แต่นี่แหละครับมันคืออคติทางความคิดที่มองว่าทุกอย่างมันจะต้องดีมันจะต้องแบบเป็นไปในทางที่บวกซึ่งความเป็นจริงเราก็รู้ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนี่คือเหตุผลหลักเลยนะผมมองว่าที่ทำให้เราแบบไม่อยากจะใช้หลักคิดนั้นอะเพราะถ้าหลักคิดนั้นอะโอ้โหชวนเศร้าเลยนะชวนปวดหัวเลย หลักคิดที่สองครับ confirmation bias หรือก็คืออคติทางความคิดที่มองว่าเราจะเสพแต่ข้อมูลที่ส่งเสริมความเชื่อของเราอะไรที่มันขัดแย้งกับเราเนี่ยเราจะไม่รับมันเข้ามาเลยเราจะโยนมันทิ้งไปให้หมดเพราะเราไม่อยากมีมุมมองที่แย่นั่นเองครับ อคติที่สามครับ self serving bias หรือก็คือมุมมองที่ว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้เพราะว่าเราเก่งแต่ข้อเสียก็คือเราอาจจะลืมคำนึงถึงเรื่องของปัจจัยภายนอกที่อาจจะมีผลต่อสิ่งที่เราทำหรือว่าสิ่งที่เราคิดเพราะว่าเวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ปัจจัยภายนอกมันมีผลมากเลยนะครับทั้งสถานะความเป็นไปในสังคมการตลาดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะเรื่องแบบนั้นมันมีผลต่อสิ่งที่เราตัดสินใจเยอะมากโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจอ่ะนี่ก็เป็นอคติทางความคิดรูปแบบที่สามนะครับต่อมารูปแบบที่สี่มันคือ sunk cost fallacy bias หรือก็คือการที่เราได้ลงทุนลงแรงในบางอย่างไปแล้วแล้วเราไม่อยากถอยหลังแล้วเพราะเรามองว่าเฮ้ยเรามาไกลขนาดนี้แล้วอะไม่อยากเสียเวลาแต่ด้วยมุมมองความคิดแบบนี้นี่แหละบางทีถ้าเราฝืนดันต่อมันอาจจะทำให้ยิ่งพลาดและยิ่งเสียเวลาไปมากกว่าเดิมก็ได้นะ แล้วก็มาถึงอคติสุดท้ายครับ Groupthink Bias สำหรับข้อนี้นะครับ ผมขออ่านก่อนแป๊บหนึ่งลืมละ โอเคครับสำหรับข้อนี้ก็คือถ้าเกิดเราทำงานกันเป็นทีม แล้วดันมีคนนึงเนี่ยเกิดสงสัยในไอเดียนี้ขึ้นมา แต่คนอื่นอ่ะรู้สึกเชื่อมากเลย คนคนนั้นครับ เขาจะไม่กล้าถาม เขาจะไม่กล้าตั้งคำถามที่ว่า พี่ครับทำไมไอเดียนี้ถึงจะล้มเหลว เขาไม่กล้าหรอก เพราะเขาจะโดนกลุ่มคนที่แบบเป็นคนส่วนมากอะแบบมีเรียกว่าอะไร pressure เอ่อหรือว่าใส่ความกดดันว่าแบบเฮ้ยยังไงมันต้อง work พวกเขาแบบมีความเชื่อที่หนักแน่นมาก จนเพียงแค่คนเดียวครับ เขาไม่สามารถตั้งคำถามหรือว่าออกไปพูดได้ ไม่งั้นครับคนอื่นเขาจะแบบชี้หน้าหาคนนั้นแล้วบอกว่าเฮ้ยตั้งคำถามอะไรแปลกๆเนี่ยทำไมต้องชวนคิดเรื่องลบๆด้วยทำไมต้องแบบมาย้อนแย้งการตัดสินใจหลายๆอย่างด้วยอ่ะนี่ก็เป็นอคติทางความคิดรูปแบบที่ห้าที่จะมาทำให้เราเนี่ยไม่กล้ามีรูปแบบความคิดอย่าง The Pre-Mortem Method โอเคครับ มาจนถึงตรงนี้ทุกคนก็พอจะเห็นภาพรูปแบบ concept นะครับของหลักการ Negative Manifestation แล้วใช่ไหมหรือก็คือชื่อด้านใต้มันก็คือ The Pre-Mortem Method ว่าเราจะสามารถตัดสินใจหลาย ๆ อย่างในชีวิตให้ดีขึ้นได้ยังไง และทำไมหลังจากนี้ถึงแม้ว่าคุณจะดูคลิปนี้จบแล้ว แล้วก็รวมถึงตัวผมเองด้วย ว่าทำไมเราถึงจะไม่ได้ใช้ concept นี้เนี่ยในหลาย ๆ ด้านของชีวิต เพราะว่าเรามีเรื่องของอคติห้าอย่างของมนุษย์เราเนี่ยมันเป็นตัวขัดขวางเอาไว้อยู่นั่นเอง แต่สุดท้ายครับผมก็อยากให้คลิปวิดีโอนี้เนี่ยกลายเป็นอีกหนึ่งข้อมูลบางอย่างที่ผมสามารถแชร์ให้กับทุกคนได้ ว่ามันก็มีรูปแบบทางความคิดแบบนี้อยู่เนาะบางทีเราอาจจะไม่สามารถใช้มันได้ตลอด เราอาจจะมีเรื่องของความผิดพลาดในหลาย ๆ อย่างของชีวิต แต่สุดท้ายครับทุกความผิดพลาดที่เกิดขึ้น มันก็มอบบทเรียนให้กับเราได้เช่นกัน แต่หลักการนี้ครับมันเอามาเพื่อเรียกว่าหลีกเลี่ยงโอกาสที่เราจะสร้างความล้มเหลว หรือว่าตัดสินใจพลาดในเรื่องที่มันใหญ่เกินจะแก้ได้ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ ไม่ต้องเอาหลักการนี้ไปใช้กับทุกการตัดสินใจในชีวิตก็ได้ อย่างที่บอกครับกลับมาเรื่องของ type หนึ่ง กับ type สอง decision ใช่ไหมครับ type หนึ่ง คือเรื่องที่เฮ้ยพอตัดสินใจแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว แต่ type สอง มันแก้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นครับ type สอง เนี่ยตัดสินใจไปเลย ลืมเรื่องของ the pre-mortem method เนี้ยหรือว่า negative manifestation ไปเลยครับ ตัดสินใจให้เร็วที่สุด แล้วก็เรียนรู้จากความล้มเหลวตรงนั้น แต่ครับอะไรที่มันมีผลต่อชีวิตของคุณเยอะมากเลยเนี่ย มันจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณไปตลอดกาล ลองนำหลักการนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ หรือว่าจะย้อนกลับมาดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นก็ได้ ถ้าเกิดคุณฟังมาตั้งแต่ต้นแล้วรู้สึกว่ามัน make sense นะ ผมก็พยายามจะเรียบเรียงออกมาให้มันเข้าใจง่ายมากที่สุด ก็อย่างที่บอกครับ ยังเป็นเด็กร้อนวิชานะครับ ถ้าหากผมยังอธิบายได้ไม่เข้าใจง่ายมากพอ แสดงว่าตัวผมยังต้องหาเวลาตกตะกอนเพิ่มมากขึ้น และเผื่อผมจะนำมาอัปเดตให้ฟังกันอีกรอบนึง แต่ก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นบทหนึ่งที่ดีมากเลยนะ จากหนังสือ The Diary of a ซี อี โอ นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจผมเชื่อว่าน่าจะมีขายตามร้านหนังสือที่แบบภาษาอังกฤษเนาะ หรือคิโนคุนิยะประมาณนี้ฮะ สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาเรียนรู้ไปด้วยกัน ถ้าเกิดใครต้องการจะตัดสินใจเรื่องลำบากในชีวิต ก็อย่าลืมตั้งคำถามกับตัวเองว่า เฮ้ย ทำไมไอเดียนี้ ถือว่าทำไมการตัดสินใจนี้ ถึงจะล้มเหลวล่ะ แล้วไม่แน่ คุณอาจจะค้นพบคำตอบ หรือค้นพบทางออกแบบใหม่ออกมาก็ได้ ถ้าเกิดใครชอบฟังคลิปแนวนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะฟังเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถกดดูต่อได้ที่คลิปตรงนี้เลย ผมเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่คุณจะสนใจอย่างแน่นอน ถ้าหากคุณฟังคลิปนี้จนจบครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาฟังคลิปนี้ไปด้วยกัน และเดี๋ยวไว้พบเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย